สรุปข่าวสารฟุตบอลกับช่อง Aranman Fanmanu โดยมีข่าวเด่นประเด็นร้อนดังนี้ ผีแดงฟอร์มร้อนแรงยกพลชนยังสบอย โดยในคืนนี้เวลา 5 ทุ่ม 45 ทัพปีศาจแดงของโอเล่กุนนาโซชานั้นจะมีคิวเตะบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกโดยการยกพลไปเยือน BSC ยังบอยที่สวิตเซอร์แลนด์ ส่วนผู้เล่นที่จะพลาดการลงสนามและไม่ได้ใช้งานแน่นอนนั้นประกอบไปด้วยมาคัส แรดฟอร์ด ดีน เฮนเดอร์สัน ฟิลโจน เอดิสัน คาวานี่ อเล็กซ์ เตเลส และสกอตต์ แม็กโทมิเน่ที่อยู่ในช่วงฟื้นฟูร่างกาย ส่วน 11 ผู้เล่นตัวจริงที่คาดว่าจะลงสนามจะมาในระบบ 4-2-3-1 ประกอบไปด้วยผู้รักษาประตูดาวิด เดเคอาร์ แบ็กซ้ายลูค ชอ แบ็กขวาอารอน วานบิซากา คู่เซนเตอร์ฮาฟ ราฟาเอล วาราน และแฮร์รี่ แม็กไกวร์ ส่วนกองกลางก็มีการปรับเปลี่ยนเล็กน้อยโดยเปลี่ยนเฟสมาแทนมาติดส่วนป็อกบาและบรูโน่ เฟอร์นันเดสก็รับสิทธิ์ลงไปตามเดิมนะจ๊ะ ส่วนสามประสานแนวรุกในแดนหน้าประกอบไปด้วยจอร์ดอนซานโชทางกราบซ้ายเมสันกรีนวูดทางกราบขวาส่วน CR7 โรนัลโดคนดีก็หน้าเป้านะจ๊ะเพราะนัดที่แล้วเขาเหมาคนเดียวไป 2 ประตู ส่วนอีกหนึ่งแผนที่พอจะเป็นไปได้เนื่องจากยังบอยไม่ใช่ทีมที่แข็งแกร่งนักทีมผีแดงจึงอยากจะพักผู้เล่นไว้ชนเวสต์แฮมในสุดสัปดาห์นี้ก็คือ ผู้รักษาประตูจะเปลี่ยนจาก DKR เป็นทอมฮีตันส่วนคู่หูของแฮร์รี่แม็กไกวร์นั้นจะพักราฟาเอลวารานและให้โอกาสวิกตอร์ลินเดเลิฟลงสนามบ้าง เช่นเดียวกับแดนกลางที่จะให้โอกาสดอนนี่ฟันเดอร์เบกได้ออกสตาร์ตตัวจริงก่อนพอป็อกบาส่วนบรูโน่ เฟอร์นันเดสและเนมันยามาติดก็ลงสนามตามเดิม ส่วนสามประสานแนวรุกเจสซี่ลินการ์ดที่ยิงในช่วงท้ายเกมกับนัดนิวคาสเซิลนั้นจะได้ออกสตาร์ตตัวจริงก่อนเมสันกรีนวูด ส่วนอองโตนี่มาซิเยลจะได้ยืนเป็นหน้าเป้าก่อนคริสเตียโนโรนัลโดส่วนจอร์ดอนซานโชก็ยืนกราบซ้ายตามเดิมนะจ๊ะ ที่พูดมาทั้งหมดก็ย้ำว่าเป็นแค่การคาดการณ์ส่วน 11 ผู้เล่นตัวจริงจะเป็นเช่นไรคืนนี้ก่อนแข่ง 1 ชั่วโมง 4 ทุ่ม 45 รู้กัน ป็อกบามีแววต่อสัญญาเพราะการมาของ CR7 ข่าวจากแมนเชสเตอร์อีฟวิ่งนิวรายงานว่า หลังจากจบเกมชนะนิวคาสเซิล 4-1 เมื่อวันเสาร์สุดสัปดาห์ที่ผ่านมานั้น พอป็อกบาที่ทำคนเดียวไป 2 แอสซิสต์นั้นดูมีความสุขเป็นอย่างมาก และที่สำคัญการมาของคริสเตียโน โรนัลโด จาดอนซานโชรวมทั้งราฟาเอลวารานนั้นทำให้บรรยากาศในห้องแต่งตัวของทัพปีศาจแดงดีขึ้นอย่างมากมาย แต่สุดท้ายแล้วกองกลางชาวฝรั่งเศสช่างตัดผมจะต่อสัญญากับทัพปีศาจแดงหรือไม่ บอร์ดบริหารของผีแดงก็ต้องเคลียร์กับเอเย่นหน้าเลือดอย่างมิโนไลโอล่าให้จบนะ คลิปนี้สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์กระจกลอยกอริล่าทัชเจอร์แดนโอเทอร์เพราะว่าเราแก่งกว่าใคร ถ้าชอบกดไลค์ถ้าใช่กดแชร์ถ้าคุณเป็นเด็กผีเราเป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องกันจ้าคืนนี้ 5 ทุ่ม 45 เจอกันครับเด็กผี